สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล test โหล test โหล test สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สักครู่ สักครู่ ขอเวลาปรับนู่นนี่นั่นแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีคนดูทางทั้ง 4 ช่องทางก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวต่อมันจะมีปัญหากับผมอีกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีคุณลินนะครับ ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะ
Speakers.
สวัสดีคนดูทางบ้านฟ้า บ้านม่วง แล้วก็บ้านแดงนะครับ สวัสดีทุกคนครับ แล้วก็สวัสดีทาง TikTok นะครับ พูดชื่อได้แค่ <coughs> พูดชื่อได้แค่แพลตฟอร์มเดียว ไม่งั้นเดี๋ยวน้อยใจนะประเด็น มีใครให้มากกว่านี้ไหม <coughs> อ้าว เวละไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เก็บแต้มตึงๆ เซฟ